สวัสดีครับ เกดครับ <coughs> มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ช่วง 5 โมง มานามาเอาบักบวบ หาต่อยบักบวบ ต่อยบักบวบไปผัดพี่น้อง ไปผัดไปแกง จะมีให้ไหม เห็นแล้วหนึ่งลูก เห็นแล้วสองลูก สามลูก สี่ลูก มีสี่หน่วย เห็นสี่หน่วยอยู่ไหน หน่วยนี้หน่วยใหญ่ เอาอยู่บ่ หน่วยส่ำแขนนี่ ยังมันอ่อนหรือมันแก่แล้ว แนมบ่เห็น มันครึ้ม พี่น้องเห็นบ่ดิ นั่นหน่วยหนึ่ง เห็นบ่ ไสล่ะ อีก คือจักนับได้สี่หน่วยพุ้น นี่หน่วยหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง หน่วยหนึ่ง สองหน่วย ไสล่ะอีก หน่วยหนึ่ง โอ้ นี่เด้ นี่ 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 พี่น้อง หน่วยหนึ่ง นี่เห็นบ่ นี่หน่วยหนึ่ง นี่ นี่หน่วยหนึ่ง นี่ สองหน่วยข้างกันเลยนี่ เห็นบ่พี่น้อง แล้วก็พี้หน่วยหนึ่งพี้ มันจะได้เอายากอยู่บ่ ดึงกองมันต้องมากันอีกว่า
จะดึงเสื้อมันเลย เอาอันไม้ไปจ่อเอา
นี่มาเบิ่งมันอันนี้แล้วบ่นี่ นี่ ฮะ นี่ มันอ่อนอยู่บ่
มันสแกลแล้วเหรอ
บ่ พุ้นสองหน่วย ใช่ล่ะ โอ้ พุ้นอยู่ไหน
มันสิแก่แล้วดิ
เออ
มันแก่หรือมันอ่อน
โอ้โห นี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่งเห็นบ่ นี่ นี่ แล้วก็นี่หน่วยหนึ่งเห็นบ่ แล้วก็นี่สามหน่วย
ก็เอาทีละก็ขวาน
ก็บ่เห็น
ขวานมันอยู่ทางใด
ขวานก็บ่หลุดดอก ขึ้นไปอีก
ไอ้ขวาน
ขวานมันอยู่ทางพุ่น เออ
อันนี้ขวานมันอยู่บ่
บ่แม่น ทางดากก่อนนี่ มืดตื้อๆ เลยพี่น้อง อยู่ในฮ่มมัน
มันจะเอาเขา เพิ่นเมื่อเอาเขาล่ะ
เออ บ่เห็น
อยู่เฮือนบ่มีใครเห็นจักคน
บ่ อ้าว เฮ้ย มันถืกทางเบิ่งนี่ว่า
เออ มันบ่ทันถืกนี่ ถืกแล้วบ่
เออ มันบ่เกาะลงมา มันบ่ขาด
ต่อยาก อันแห้งแล้วก็สลัม
มึงไปเอาโต๊ะมาปีน โต๊ะอยู่นี่ล่ะ เอาโต๊ะมาปีนขึ้น บัว ได้หน่อย มันมีแนวตั้งให้เราอะ
คือบ่เอา
ใช่ เออ เอาหน่วยมันอยู่ในก่อน มันบ่เห็น เอามันเงียบอ่ะ
หยิบเอา
เออ โต๊ะไปแต่
โต๊ะค่ะ
แตกเลยนะ พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย ไป คือเอา ได้แหละ เออ เออ แก่อยู่บ่
แก่บ่
ฮะ
บ่แก่หรอก
นี่ดิ
ก็แก่อยู่
เอ้า บ่แก่ดอก เอา
เบิ่งหน่วยนี่ เบิ่งมันใหญ่
หน่วยใด
แก่แล้วจัก มันคือเป็นตาใหญ่
โอ้ย ใหญ่อยู่นี่แหละ
แก่แล้วล่ะ
บ่แก่เด้อล่ะ สิเอาบ่
อันนี้แล้ว โอ้ย บ่ บ่
แก่แล้วบ่
เออ
เออ เออ เออ
เอาโต๊ะลงมาทีนี้
ไป นี่ นี่ หมดแล้ว
นั่นหน่วยหนึ่งมันย้อนนี่ค่ะ มันเฒ่าแล้วบ่นั่น เบิ่งแน่นะ มัน
ได้
เขียวหรือมันเหลือง
บ่เห็น
โอ้ย บักใหญ่นั่น
โอ้ นี่เขียวอยู่
ไปจับเบิ่ง
มันยังเขียวเขียวอยู่เลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ เขียว
ดึงขึ้นเบิ่งแน่ เออ มันเปื่อยไปตรงป่าเขา มัน
บ่ ไม่มี
มันสินัวอยู่ อันนั้นเครือ อันนั้น อันนั้น
พุ่น ออกไปเอาทางนอกสองหน่วยเลย พ่อใหญ่หวาน เฮ้ย ไปใสล่ะ หึ มันติดนะ ยังค่าก็เบิดแล้วเด้
นอนทะลุอยู่
มาหาบักบวบพี่น้อง หาบักบวบไปผัดไปแกง หุงข้าวแล้วเรียบร้อย ลงมานา ฝนตกรินหน่อยหนึ่ง ยางก็บ่ได้กรีด แนวเฮ็ด แต่สิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่ง มาถ่ายเก็บบักบวบนำท่งไฮ่ท่งนา ฝนรินพี่น้องเห็นบ่ ฝนรินนะนี่ เห็นบ่เนาะ ไหลป๊อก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 อยู่ มีหน่วยอยู่นี่อยู่ คือบ่เห็นล่ะ เนี่ยคือจั่งซี้ เบิ่งสองหน่วย สองหน่วย โอ้ พี่เดี๋ยวเก็บมาละ สองหน่วย สองหน่วย นี่พี่น้อง เครือมันเป็นจั่งซี้ <coughs> เครือมันมาฮอดไฮ่ โอ้ย เครือมันมาฮอดพี้ ฮอดเถียง ฝนตกรินๆ นี่พี่น้อง เห็นบ่ มีหน่วยใหญ่อยู่ ตัวหน่วยใหญ่อยู่นี่เก็บไปละมั้ง เอาไปไว้เฮ็ดแนวมัน เฮ็ดแนวมัน นี่ไง อยู่นี่ไงหนึ่งลูก เห็นไหม เห็นบ่ เห็นบ่ มืดตื้อๆ เลยพี่น้องเอ้ย มืดตื้อๆ เลย ใช่ล่ะ นี่มาแต่ทางนอกคือจั่งเห็นอยู่นี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ <laughs> ไอ้สาดน้ำ <laughs> เหี้ยเอ้ย หมุนออกไป หมุนออกไป นี่พี่น้องเห็นบ่ ได้หลายหน่วยเลยเด้ เอากระต่ามาใส่ดีกว่า เอากระต่ามาใส่ดีกว่า กล้องเป็นอิหยังล่ะพี่น้อง ซื่อๆ ก็ตัดไปเองนี่นะ โอ้ย มีแต่แนวพังๆ เพๆ นี่ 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 มีแต่แนวเพๆ พังๆ มันยังเหลือเยอะๆ อยู่เลยนะเนี่ย เต็มกะต่าปอลอพี่น้อง นี่หน่วยใหญ่โพด เฒ่าแล้วตัวนี้ เอาไปเก็บทางนอกก่อนพี่น้อง ปลูกอยู่ข้างเถียงนา ลงไปใส่ โอ้ย หน่วยใหญ่พี่น้อง เอาไว้เฮ็ดแนวมัน เห็นบ่พี่น้อง
ลงเห็นอยู่บ่
บ่ เห็นอยู่พุ้น นั่นละ
อยู่ไสล่ะ
อยู่ยับไปอีกพุ้น โอ้ย พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง นี่ เอา
เอาแนวมัน
เอาแนว
เอาแนว เอาแนว
หน่วยบักใหญ่เหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ แม่นเลยนี่ นี่ นี่ เห็นบ่ครับ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง เอามาเฮ็ดแนวมัน เต็มกะต่าพี่ดีพี่น้อง แต่โทรศัพท์เป็นหยังมันเที่ยวตัดเที่ยวตัดอยู่พี่น้องเอ้ย คือฝนรู้จัก จะได้พอสมควรได้ซ้ำนี่ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ